สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการ พาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ยนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของรัฐบาลนั้นที่เตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับโดยเรื่องราวนี้ทางด้านของนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าด้วยวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการนี้สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการประชุมในส่วนของการเตรียมการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งที่ประชุมนั้นก็ได้เตรียมดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติตามที่รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติแล้วดังนี้ก็คือ หนึ่ง การจัดพิธีทางศาสนาครับ โดยจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเวลา เจ็ดนาฬิกาในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ โดยส่วนกลางนั้นจัดพิธีณท้องสนามหลวงก็จะมีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รูปเนี่ยนะครับมารับบิณฑบาตมีนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นประธานในพิธีพร้อมภริยาในส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดนะครับจัดพิธีณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสมและในต่างประเทศนะครับสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลเนี่ยก็พิจารณาในการจัดพิธีตามที่เห็นสมควรและเหมาะสมนะครับจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติดำเนินการเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อพิจารณาให้วัดทุกวัดในประเทศไทยเนี่ยนะครับจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับวัดไทยในต่างประเทศก็ให้พิจารณาการจัดพิธีตามที่เห็นสมควรและเหมาะสมนะครับ สอง ครับก็คือการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เวลา แปดนาฬิกานะครับ โดยส่วนกลางนั้นจัดพิธีณท้องสนามหลวงมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับในพิธีทั้งนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนก็จะได้เชิญชวนหน่วยงานของรัฐจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินณที่ตั้งของหน่วยงานนะครับซึ่งก็มีกำหนดระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นั่นเองรวมทั้งเชิญชวนลงนามถวายสัตย์ปฏิญาณออนไลน์ทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนซึ่งมีกำหนดตลอดทั้งเดือนนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเองครับ สาม ครับจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีตามลำดับนะครับโดยส่วนกลางนั้นจัดพิธีณท้องสนามหลวงครับมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพร้อมภริยา ส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดเนี่ยนะครับก็จัดพิธีณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสมและในต่างประเทศนะครับสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลพิจารณาจัดพิธีตามที่เห็นสมควรและเหมาะสมครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของพิธีที่สี่นะครับก็คือการจัดพิธีเชิญเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มจากท้องสนามหลวงไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายณพระที่นั่งอัมพรสถานในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเวลา แปดนาฬิกานะครับทั้งนี้ก็ได้มอบหมายให้กระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าคณะเชิญเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและขอพระราชทานให้มีผู้แทนพระองค์นั้นออกรับเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มนะครับ ห้า ครับจัดทำสารคดีโทรทัศน์เฉลิมพระเกียรติในนามคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเพื่อเผยแพร่ในช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก ครับจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเดือนนี้นะครับตามความเหมาะสมโดยประสานงานกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานและสำนักงานจิตอาสาภาครัฐสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับทางด้านของปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าก็ขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงความจงรักภักดีและก็ร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรตินะครับในโอกาสนี้ด้วยทั้งนี้เนี่ยทุกกิจกรรมก็ขอให้ดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับรวมทั้งขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเนี่ยจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมเครื่องราชสักการะนะครับจัดตกแต่งสถานที่ประดับพระบรมฉายาลักษณ์ประดับธงชาติไทยคู่กับธงอักษรพระปรมาภิไธยวปรนะครับแล้วก็ประดับผ้าระบายสีเหลืองร่วมกับผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและก็บ้านเรือนจัดทำคำถวายพระพรชัยมงคลเพื่อเผยแพร่ทางเว็บไซต์และก็สื่อออนไลน์ของหน่วยงานนะครับแล้วก็จัดลงนามถวายพระพรชัยมงคลภายในหน่วยงานหรือทางเว็บไซต์โดยดำเนินการตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับก็ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังนะครับได้ร่วมในส่วนของกิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับทีนี้ไปดูในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพอสมนะครับโดยเรื่องราวนี้ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับพร้อมด้วยทางด้านของผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับก็ได้มีการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม สี่จุดศูนย์ นะครับเขตสุขภาพที่เก้าในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยมีประธานอสมระดับจังหวัดระดับอำเภอแล้วก็ระดับตำบลเนี่ยเข้าร่วมอบรมนะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็บอกว่ารัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขนะครับตระหนักถึงความสำคัญของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม ซึ่งทั่วโลกให้การยอมรับผลงานเชิงประจักษ์ในการทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดีนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง นอกจากนี้อสมก็ยังเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมินะครับ ช่วยดูแลส่งเสริมสุขภาพประชาชนในทุกพื้นที่ของประเทศอย่างทั่วถึง กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจึงมีการพัฒนาศักยภาพของอสมให้เป็นหมอประจำบ้านและอสม สี่จุดศูนย์ นะครับ มีความรอบรู้ด้านสุขภาพและด้านดิจิทัลด้วยนะครับ เพื่อเป็นหมอคนที่หนึ่งตามนโยบายสามหมอนะครับ ในการดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับประชาชน โดยส่งเสริมให้อสมนั้นใช้เทคโนโลยีการสื่อสารในการติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เป็นตัวกลางที่ช่วยประสานให้ประชาชนเนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข รวมถึงการใช้แอปพลิเคชัน Smart อสมนะครับในการรับข่าวสาร ข้อมูลสุขภาพ การคัดกรองติดตามอาการของผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เก็บข้อมูลการสำรวจลูกน้ำยุงลายนะครับ รวมถึงรายงานผลการปฏิบัติงานด้วย ปัจจุบันเนี่ยมีอสมที่สามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้งานแอปพลิเคชัน Smart อสมแล้วเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจากอสมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านคนนะครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ถือเป็นภารกิจสำคัญในการพัฒนาศักยภาพอสมให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงด้วยการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติงานเนี่ยมากที่สุดสำหรับการจัดประชุมเพื่อพัฒนาศักยภาพอสมของเขตสุขภาพที่เก้า นครชัยบุรีเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้ด้านวิชาการทักษะการปฏิบัติงาน แล้วก็ทักษะการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนให้กับอสม รวมถึงได้นำความรู้แล้วก็นวัตกรรมเนี่ยไปปรับใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว เป็นผู้นำในการจัดการปัญหาด้านสุขภาพของประชาชน ร่วมกับทีมหมอครอบครัวแล้วก็เครือข่ายสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของคณะกรรมการโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมนะครับเห็นชอบอนุบัญญัติภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับโดยเรื่องราวนี้นะครับทางด้านของนายแพทย์โสภณเมฆธนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้รับมอบหมายจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมโดยทางด้านของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็บอกว่าสำหรับการประชุมในครั้งนี้เนี่ยครับได้มีการร่วมกันพิจารณาและก็มีมติเห็นชอบอนุบัญญัติภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใน สาม เรื่องสำคัญก็คือ หนึ่ง นะครับการกำหนดมาตรฐานการให้บริการของหน่วยบริการอาชีวเวชกรรม สอง คือการกำหนดมาตรฐานการให้บริการของหน่วยบริการเวชกรรมสิ่งแวดล้อมโดยมาตรฐานการให้บริการเนี่ยประกอบด้วยการบ่งชี้และประเมินความเสี่ยงของการเกิดโรคจากการประกอบอาชีพนะครับและโรคจากสิ่งแวดล้อม ตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยง ตรวจสุขภาพให้เหมาะสมกับงาน ตรวจสุขภาพก่อนกลับเข้าทำงาน เฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคนะครับ รวมทั้งการวินิจฉัยสาเหตุของโรค การรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสมรรถภาพ และก็การเฝ้าระวังสุขภาพประชาชน และก็รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องราวก็คือเรื่องของการขึ้นทะเบียนของหน่วยบริการนะครับ โดยกำหนดให้หน่วยบริการขึ้นทะเบียนกับกรมควบคุมโรคหรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐนะครับ ซึ่งหน่วยบริการเนี่ยก็จะต้องมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขตามที่กำหนด และก็ประเมินมาตรฐานทุกๆสามปี โดยหลักการทั้งสามอนุบัญญัติดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับก็จะนำไปใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันในหน่วยบริการทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อยกระดับการดูแลเฝ้าระวังสุขภาพ กลุ่มคนวัยทำงานนะครับให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างทันท่วงที และก็มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น โดยมอบให้กรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับจัดทำคู่มือและก็แนวทางการดำเนินงานของหน่วยบริการ นอกจากนี้เนี่ยนะครับในที่ประชุมก็ได้ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของอนุกรรมการด้านต่างๆนะครับรวมทั้งกำหนดเป้าหมายในการจัดทำอนุบัญญัติภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ฉบับด้วยกันให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขณะนี้ก็มีอนุบัญญัติที่มีผลบังคับใช้แล้วในจำนวน สิบ ฉบับด้วยกันอีกทั้งได้นำเสนอความก้าวหน้าในการจัดทำแผนการเฝ้าระวังการป้องกันและก็การควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมระดับชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็แผนปฏิบัติการหรือว่า Action Plan ภายใต้แผนระยะที่หนึ่งนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และระยะที่สองก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติเห็นชอบร่างแผนดังกล่าวแล้วนะครับแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นนำแผนไปดำเนินการต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวง ดี อี เอส นะครับที่มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ เก้า หน่วยงานในการบูรณาการระบบอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางทั้งคนต่างประเทศและคนไทยนะครับโดยทางด้านของดรณัฐพล ณัฐสมบูรณ์นะครับรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส นะครับปฏิบัติราชการแทนปลัดกระทรวง ดี อี เอส เนี่ยนะครับก็ได้ร่วมพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการบูรณาการระบบอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางร่วมกับ เก้า หน่วยงานนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่ง เก้า หน่วยงานนั้นก็ประกอบไปด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสำนักงานปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับกรมสรรพากรกระทรวงการคลังกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะครับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยรวมไปถึงบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนด้วยนะครับซึ่งในเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับทางด้านของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งมีภารกิจและก็หน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นผู้รับผิดชอบนะครับนำไปสู่การพัฒนาระบบเว็บท่าหรือว่า web portal ในชื่อ Entry Thailand นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เดินทางทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติในการเดินทางเข้าประเทศนะครับตลอดจนสร้างกลไก การดำเนินงานที่เชื่อมโยงสอดรับกับแนวนโยบายรัฐบาลนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐในการพัฒนาระบบที่มีความครบถ้วนในการบริหารจัดการที่จะสามารถอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวนับตั้งแต่ก่อนเดินทางเข้าราชอาณาจักรไทยระหว่างพำนักจนกระทั่งเดินทางกลับออกจากราชอาณาจักรไทยนะครับเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลและก็แอปพลิเคชันการให้บริการด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญตรงตามข้อกำหนดในมาตรการการควบคุมโรคของรัฐบาลและก็ความต้องการของนักท่องเที่ยวตั้งแต่ก่อนเดินทางเข้าราชอาณาจักรไทยระหว่างพำนักจนกระทั่งเดินทางกลับออกจากราชอาณาจักรไทยนะครับเพื่อใช้เป็นเครื่องมือช่วยค้นหาข้อมูลได้ทุกกระบวนการเกี่ยวกับการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรไทยและเพื่อประโยชน์ของผู้ประกอบการในการเพิ่มช่องทางการเสนอขายที่พักที่ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับทั้งนี้เนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้ออกแบบแพลตฟอร์มข้อมูลกลางนะครับรวบรวมลิงก์เว็บไซต์แล้วก็ข้อมูลสำคัญซึ่งมีการเชื่อมโยงของระบบต่างๆเข้าไว้ด้วยกันนะครับได้แก่แอปพลิเคชัน Thailand Pass เรื่องของการตรวจสอบและก็ออกใบรับรองการได้รับวัคซีนของกระทรวง ดี อี เอส นะครับแอปพลิเคชันหมอชนะของกรมควบคุมโรคเรื่องการขอ e-visa ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมการกงสุลเรื่องการซื้อประกันสุขภาพและการตรวจสอบประกันโควิดก่อนเข้าประเทศของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเรื่องการค้นหาข้อมูลด้านการท่องเที่ยวนะครับในราชอาณาจักรไทยจากเว็บไซต์ Thailand Tourism Directory และ ที เอ ที News นะครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเรื่องตารางเที่ยวบินนะครับของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเรื่องการขอคืนภาษีสินค้าหรือว่า Tax Refund ของกรมสรรพากรนะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน Police Tourist I Alert You เนี่ยนะครับของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามนะครับบันทึกความเข้าใจฉบับนี้เนี่ยมีผลบังคับใช้เนี่ยเป็นระยะเวลาสามปีนับแต่วันที่ทั้งเก้าฝ่ายเนี่ยลงนามร่วมกันนั่นเองนะครับเอาละครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยกำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ สี่สิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ราชนาวีถวายพระพรชัยมงคล ในวันที่หนึ่งและวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมสมทบทุนโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย โดยโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาต บัญชีเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สาม แปด โดยผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมการเงินทหารเรือ โทร ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า ห้า หก แปด สาม เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
รวมใจพักรักชาติราชศรัทธา